คุณจตุรงค์คุณวิสาคะสถานการณ์ปะทะกันนะคะระหว่างทางเจ้าหน้าที่กับทางกลุ่มผู้ชุมนุมที่กระจายวงกันเป็นประปรายค่ะตอนนี้ที่บริเวณอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเหตุการณ์ยังไม่สงบนะคะแล้วก็ยังคงมีการปะทะกันเป็นระยะระยะค่ะในช่วงเวลาประมาณเกือบสองชั่วโมงที่เกิดเหตุจนถึงขณะนี้ค่ะซึ่งบรรยากาศสดตอนนี้ค่ะจะเห็นได้นะคะว่าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะตรงเฉพาะจุดที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยคือฝั่งที่จะมุ่งหน้านะคะตรงนี้คือใต้ บี ที เอส อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิค่ะมุ่งหน้าไปทางรางน้ำมีเจ้าหน้าที่ตำรวจสแตนบายอยู่นะคะแล้วก็กระชับพื้นที่อยู่ค่ะแต่ว่าถ้าค่อยๆดูบรรยากาศภาพกว้างของอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิตอนนี้นะคะจะเห็นได้ค่ะว่าการจราจรนะคะเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นยังคงปล่อยรถเข้ามาเป็นระยะระยะด้วยเพราะว่าอยู่ในช่วงหนึ่งชั่วโมงสุดท้ายก่อนที่จะมีเคอร์ฟิวนะคะทางเจ้าหน้าที่ก็จะให้ประชาชนสามารถใช้สัญจรได้อยู่นะคะแต่ว่าก็จะเปิดเปิดปิดปิดกันเป็นช่วงๆนะคะช่วงไหนที่มีการปะทะกันอยู่ก็จะมีการปิดค่ะแต่ว่าเมื่อประมาณสักห้านาทีเป็นเหตุการณ์ครั้งสุดท้ายที่เกิดขึ้นล่าสุดเนี่ยนะคะในขณะก่อนที่เราจะรายงานข่าวก็เกิดเหตุที่มีกลุ่มมอเตอร์ไซค์เลยค่ะมาบีบแตรใส่กันเป็นกลุ่มใหญ่นะคะกับทางแนวของเจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะทางเจ้าหน้าที่นั้นก็ได้มีการ พยายามที่จะสกัดให้ออกไปพ้นจากแนวตรงนี้นะคะแล้วก็จะเห็นว่าตอนนี้คือฝนเนี่ยตกหนักกันมาตั้งแต่ช่วงประมาณหนึ่งชั่วโมงที่ผ่านมาแล้วด้วยค่ะแต่ว่าดูเหมือนสถานการณ์นั้นทั้งสองฝั่งจะยังไม่มีใครยุติกันนะคะ สถานการณ์ตอนนี้บริเวณพื้นที่ทั้งสี่ทิศของอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิจุดหลักที่เรารายงานอยู่เรายืนรายงานอยู่ฝั่งของโรงพยาบาลราชวิถีนะคะตรงบริเวณนี้ก็จะเห็นค่ะว่าตั้งแต่มีการถอยร่นกันมาจากแยกใหญ่ก็คือแยกดินแดงค่ะกลุ่มผู้ชุมนุมนั้นถูกกระชับพื้นที่ถอยร่นมาเรื่อยๆหลังจากที่ไปที่ราบหนึ่งไม่ได้นะคะก็พยายามจะถอยกันมาที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเจ้าหน้าที่จากที่ประจำจุดดินแดงเนี่ยค่ะก็กระชับพื้นที่เข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะจนช่วงเวลาประมาณเกือบๆหนึ่งทุ่มค่ะเจ้าหน้าที่ประชิดพื้นที่กระชับพื้นที่เนี่ยค่ะทั้งหมดของอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิได้ทั้งสี่ทิศแล้วนะคะแต่ว่าในขณะนี้ค่ะก็ยังถือว่ามีการเปิดเปิดปิดปิดกันอยู่รถไฟฟ้ายังวิ่งได้นะคะแล้วก็การสัญจรยังสัญจรได้แต่จุดที่ปะทะเป็นกลุ่มย่อยเนี่ยค่ะเท่าที่ฟังเสียงจะมีเสียงจากมาทางฝั่งของรางน้ำนะคะแล้วก็มีเสียงออกมาฝั่งของทางพหลโยธินนะคะทางที่จะไปสนามเป้าค่ะ สถานการณ์ยังคงต้องติดตามอย่างใกล้ชิดนะคะเพราะว่าตอนนี้ถือว่า ยังไม่ใช่สถานการณ์ที่สงบหรือว่าเคลียร์พื้นที่ได้นะคะทางเจ้าหน้าที่บอกว่ามีกลุ่มผู้ชุมนุมบางส่วน มีการคล้ายๆเผชิญหน้ากันอยู่แถวๆบริเวณแถวแยกรางน้ำซึ่งถัดจากตรงโซนที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตรงนี้ไปค่ะไม่ไกลนักนะคะก็จะเป็นแนวของห้างเซ็นจูรี่และก็ใต้ บี ที เอส อนุสาวรีย์ชัยค่ะตำรวจพยายามจะเคลียร์นะคะแล้วก็ในระหว่างที่มีการเคลียร์กันเนี่ยค่ะ มีประชาชนหลายคนที่เดินขึ้นลงสกายวอล์กนะคะ ในระหว่างที่มีเหตุเผชิญหน้ากันค่ะก็หลายคนโดนลูกหลงไปด้วยนะคะขณะเดียวกันทางเจ้าหน้าที่ยังคงมีการประจำจุด standby อยู่ตรงจุดนี้อยู่นะคะสอบถามกับทางเจ้าหน้าที่ก็บอกว่าจะยังประจำจุดไปก่อนจนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลายนะคะแล้วก็หลังจากสามทุ่มไปแล้วอาจจะเป็นไปได้นะคะว่าจะเริ่มมีการกระชับพื้นที่ขยับไปทางรางน้ำเพิ่มมากขึ้นจากตรงเฉพาะที่เห็นอยู่ตรงจุดนี้คือหัวถนนใต้ บี ที เอส อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิค่ะ สถานการณ์เผชิญหน้ากันเกิดขึ้นเป็นระยะระยะนะคะในเฉพาะช่วงบริเวณอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิตั้งแต่ช่วงเวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกาที่ผ่านมาค่ะ ตอนนี้ค่อนข้างที่จะเงียบสงบกันไปแล้วประมาณสักสิบห้านาทีที่ผ่านมาได้นะคะแต่ว่าเจ้าหน้าที่ก็ยังคงประจำจุดสแตนบายอยู่ค่ะเพราะว่าที่ผ่านมานั้นยังคงมีรถมอเตอร์ไซค์ค่ะที่ขับรถมาเนี่ยแว้นบิดเครื่องใส่ในกลุ่มของตำรวจที่มีการประจำจุดตรงนี้ด้วยนะคะนี่เป็นสถานการณ์ล่าสุดที่เกิดขึ้นค่ะคุณจตุรงค์คุณวมิสาคะ
ครับขอบคุณครับคุณภัทรพรครับ